สวัสดีครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ทำความสำเร็จตามเป้าหมายได้นะครับ หลังจากที่บุกไปชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้ 2-1 นะครับ แม้ว่ามันจะเป็นเกมที่หืดจับนะครับสำหรับลิเวอร์พูลอีกเกมหนึ่ง ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าชั่วโมงนี้นะครับ แม้ว่า ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าเก็บแต้มไป แล้วก็คว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องก็ตามแต่มันก็อาจจะมีเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะการเปลี่ยนแปลงนักเตะเข้าไปนะครับ ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วเหมือนกับสะบักสะบอม แต่สิ่งที่บอกว่าลิเวอร์พูลได้โชค 2 ชั้นสำหรับเกมนัดนี้มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเข้าในรายละเอียดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจแปะปากมากด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ช่องแปะปากมากก็ฝากกดติดตามกันนะครับ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แปะนะครับทำงานแล้วก็หาเรื่องราวดีๆมานำเสนอ แล้วก็มานั่งพูดคุยกันเป็นประจำนะครับ อย่างนี้ทุกๆวันนะครับ เหตุผลนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลรับโชค 2 ชั้นในเกมนี้ ก็เนื่องมาจากว่า ลิเวอร์พูลนะครับได้เก็บตัวผู้เล่นนะครับระดับ คุณภาพของทีมหลายๆคนพักจากเกมที่เพิ่งจะบดขยี้กับเชลซีมาตลอด 120 นาทีหลายคนนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้พักนะครับนักเตะที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอีก 2-3 คนเหมือนกันนะครับ เกมอย่างนี้นะครับ เจอร์เก้นคล็อปวัดใจเลยนะครับในการเปลี่ยนผู้เล่นถึง 9 ตำแหน่งด้วยกัน เหลือทิ้งเอาไว้แค่ทางด้านอลิสงเบเกอร์ แล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้เล่นที่สตาร์ทออกในตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงเมื่อนัดชิงชนะเลิศ FA ครับ ที่เหลือนะครับ เป็นผู้เล่นตัวสำรอง บางคนไม่ได้เล่นมาหลายเดือนนะครับ บางคนไม่ได้เล่นมาหลายสัปดาห์นะครับ บางคนเป็นแค่ตัวประกอบในทีมมาตลอด แต่เจอร์เก้นคล็อปมีความจำเป็นแล้วนะครับ เขาต้องการความสดเท่านั้นนะครับในการที่จะลงสนามในเกมนัดนี้เพื่อที่จะคว้าชัยชนะ 3 แต้ม ในมุมหนึ่งผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปมองว่าเกมนี้เขาเอง มีความมั่นใจอยู่ลึกๆว่าเด็กชุดนี้น่าจะผ่านไปได้ แต่เหตุผลของการจัดทัพแบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันบังคับแล้วนะครับ แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นการบังคับแล้วได้ผลออกมาอย่างที่ตั้งใจ แสดงว่าเกมนัดนี้การตัดสินใจของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เริ่มเกมมาเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเริ่มต้นในการเป็นฝ่ายไล่ตาม แต่ทั้ง 3 เกมนะครับลิเวอร์พูลไม่แพ้ต่อคู่แข่งเลยนะครับ โดยเฉพาะ2เกมล่าสุดนะครับกับแอสตันวิลล่าแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเราต้องถือว่าเป็นการรวมหัวใจสิงห์ของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะครับ เกมนี้นะครับนักเตะตัวสำรองหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะทางด้าน มินามิโนะนะครับโดยเฉพาะทางด้าน ฮาวิเอเลียตนะครับหรือเคอร์ติสโจนก็ตามแต่ ที่ได้ลงสนามเล่นในเกมนี้รวมถึงโจโกเมสและก็คอสตาซิมิกาสถือว่าทุกคนทำผลงานของตัวเองได้ดีเกินคาดเลยนะครับสามารถทำรูปเกมลิเวอร์พูลลงสนามในการเปลี่ยนแปลง 9 คนแต่สามารถจบเกมนะครับด้วยการมีสถิติครองบอลถึง 71% สร้างโอกาสยิงได้ถึง 24 ครั้ง ทั้งที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องความฟิตเลยนะครับพวกเขาได้พักกัน 10 กว่าวันแล้วกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าขุนพลของเจอร์เก้นคล็อปณปัจจุบันนี้นะครับอยู่ด้วยผลงาน ยอดเยี่ยมอย่างนี้ได้เพราะระบบการเล่น ได้มาจากการฝึกซ้อมนะครับไม่ว่าใครจะลงสนามมาอาจจะได้รูปเกมที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ว่า ประสิทธิภาพโดยรวมแล้วมันยังทำให้ลิเวอร์พูลชุดของเจอร์เก้นคล็อปยังมีความแข็งแกร่งอยู่แต่ผมเชื่อว่าในฤดูกาลหน้าอาจจะมีนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วนะครับอาจจะต้องเพิ่ม ความเข้มข้นเข้าไปอย่าลืมนะครับ ตอนนี้เยอร์เก้นคล็อปคงจะต้องใช้ระบบการ rotation การจัดผู้เล่นมีสภาพทีมที่ใหญ่ขึ้นในการที่จะรับมือสำหรับฤดูกาลหน้า นี่คือครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ ที่ทีมทีมหนึ่งลงครบ ทุกนัดของโปรแกรมการแข่งขันได้นะครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมจะลงสนามในฤดูกาลนี้ 63 นัด ถ้าพวกเขานะครับสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทุกรายการได้แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแต่การที่ลิเวอร์พูลมาถึงจุดนี้ได้ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันมาจากการ rotation นี่แหละครับนักเตะแต่ละคนถือว่าสำคัญด้วยกันหมดไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องลงเป็นตัวจริงทุกนัดทุกคนตอนนี้ทีมสปิริตค่อนข้างยอดเยี่ยมและเข้าใจรวมถึงไว้ใจนะครับการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปด้วยเหมือนกันตรงจุดนี้นะครับถือว่าเจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างที่จะโชคดี ที่มีนักเตะไม่งอแงและที่สำคัญคือบรรยากาศในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามัคคีตรงนี้ต้องชื่นชมโค้ชนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเอานักเตะนะครับทุกคนที่มาอยู่ในทีมลิเวอร์พูลมีความคิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แล้วทุกคนสนับสนุน ในแต่ละตำแหน่งของตัวเองกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ คอสตาซิมิกาสกับโรโบไม่มีการอิจฉากันในเรื่องของการได้ลงหรือไม่ลงทุกคนเข้าใจกันดีว่าทำไมคล็อปจะเลือกใครลงเล่นก่อนหรือจะต้องเปลี่ยนตัวออกตรงช่วงเวลาไหน ตำแหน่งมิดฟิลด์มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดนะครับเอาเป็นว่านักเตะทุกคนจะมีส่วนร่วมในเกมการเล่นของลิเวอร์พูลเกือบทุกนัด อยู่ที่คล็อปจะจัดอย่างไรให้ใครลงก่อนลงหลังตรงนี้น่าจะได้เห็นแล้วก็ทำให้เจนคล็อปอาจจำเป็นจะต้องเพิ่มนะครับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์มากขึ้นเพราะอย่าลืมว่าทั้งเจมส์มิลเนอร์หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันทั้งสองคนยังใช้งานได้จริงนะครับเพียงแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายและอายุที่เยอะของเขาก็จะทำให้ลิเวอร์พูล อาจจะต้องมีการเสริมทัพแล้วใครที่ไม่ได้ใช้อาจจะต้อง จากทีมไปเหมือนกันนะครับตรงจุดนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องย้อนขึ้นไปถึงทางด้านฟอร์มของทาคุมิมินามิโนะนะครับมินามิโนะลงสนามน้อยแต่ยิงประตูลูกที่10ของฤดูกาลในทุกรายการแข่งขันก็ทำให้หลายคน ค่อนข้างจะเสียดายเหมือนกันถ้าหากว่าจะต้องปล่อยมินามิโนะออกไปซึ่งดูจากค่าตัวนะครับที่มินามิโนะ ถูกซื้อมาในราคาประมาณ 7.25 ล้านปอนด์กับผลงานที่มินามิโนะ ทำได้ในฤดูกาลนี้เปรียบเทียบกับบรรดานักเตะราคาค่าตัวแพงๆนะครับที่ทีมอื่นซื้อมาแล้วยังไม่มีผลงานเทียบเท่ากับมินามิโนะเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นอะไรแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามินามิโนะยอมรับบทบาทตรงนี้ของเขาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเขาอยากลงสนามมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าบทบาทของเขาตอนนี้มันยังเป็นได้แค่ตัว standby นะครับอาจจะต้องรอเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆคนเนี่ยก็ถึงจะมีชื่อลงมานะครับในขณะเดียวกันเราได้เห็นอนาคตที่ค่อนข้างจะสดใสของฮาวิเอเลียตในอนาคตแล้วเช่นกันนะครับไอ้หนูฮาวิเอเลียตปีนี้อายุ19 ปีนะครับบ่มเพาะประสบการณ์ตัวเองมาพอสมควรแล้วนะครับโชคร้ายเรื่องอาการบาดเจ็บบ้างแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาได้รับโอกาสลงสนามดูเหมือนว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราเห็นว่าเขานี่มีทีเด็ดในตัวนะครับ ฮาวิเอเลียตในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เขาสามารถที่จะสอดประสานขึ้นมานะครับแล้วก็ ช่วยหนุนให้เกมรุกของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะดีและมีประสิทธิภาพเจ้าตัวเองนะครับสอดเข้าไปในเขตโทษสร้างจังหวะจากกรอบเขตโทษแล้วก็ประสานงานกับทางริมเส้นได้ค่อนข้างเนียบนิ่งด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะโล่งใจนะครับสำหรับตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในเกมนัดนี้แล้วแต่ละคนค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีนั่นก็ทำให้นักเตะชุดใหญ่หลายๆคนได้พักแล้วมีโอกาสที่จะกลับมา พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องมาเช็คกันดูว่าในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แอนฟิลด์ จะมีใครพร้อมกลับมาลงสนามหรือไม่ส่วนในตำแหน่งส่วนในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับทั้งเฟอร์จิลฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟาบินโญน่าจะกลับมาทันขอเพียงอย่างเดียวนะครับว่าเกมสุดท้าย ของฤดูกาล จะไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมมาจากเกมนั้นๆก็พอนะครับนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับลิเวอร์พูลกลับมามีลุ้นแชมป์นะครับหน้าที่ของลิเวอร์พูลคือการทำ3คะแนนในนัดสุดท้ายให้ได้ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแล้วแต่ แมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับเขาจะเอาชนะตัวเขาเองหรือเขาจะแบกความกดดันของตัวเขาแล้วจนทำที่พลาดไปในแง่ของสตีเวนเจอราร์ดก็เป็นการคุยกันขำๆนะครับว่าจะมีส่วนแต่จริงๆแล้วในเรื่องของนักฟุตบอลอาชีพก็บอกกันเลยว่าเขาคงเต็มที่กันโดยธรรมชาติอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดถึงทีมเก่าเลยนะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะโค่นทีมแชมป์เก่ากันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็พอดีว่ามันอาจจะเป็นเรื่องดราม่าที่อาจจะมานำเสนอกันได้ใน การแง่ของการนำเสนอสื่อต่างๆก็เป็นอะไรที่น่าสนใจขึ้นได้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไปได้2-1แล้วก็ทำตามเป้าหมายได้นะครับได้เซฟผู้เล่นได้เก็บ3แต้มแล้วก็ตัวสำรองนะครับนักเตะในชุดสำรองทำผลงานกันได้ดีลิเวอร์พูลมีแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนัดสุดท้ายของฤดูกาลเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับวันอาทิตย์ 4 ทุ่มตรงเตะพร้อมกันทุกคู่นะครับลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์พบวูฟแฮมป์ตันนะครับก็ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบแอสตันวิลล่านี่คือนัดชิงชนะเลิศรายการที่ 3 ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงแล้วนะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับสำหรับคอบอลนะครับที่ตามหาเว็บที่มั่นคงจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าผมขอแนะนำยูฟ่า800นะครับเว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานานแล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลยนะครับย้ำนะครับยูฟ่า800จำง่ายๆแค่800กลับมาพบกันใหม่นะครับว่าพรุ่งนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับเรื่องราวของลิเวอร์พูล วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ